สวัสดีครับ สวัสดีผู้ติดตาม YouTube ของผมทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับสรุปข่าวสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับก็กลับมาพบกับทุกท่านอีกครั้งนะครับ ข่าวใหญ่ของสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในวันนี้นะครับน่าจะเป็นเรื่องราวของบรูโน่ เฟอร์นันเดสนะครับที่ได้รับความสนใจจากสโมสรยักษ์ใหญ่อย่างเรอัลมาดริดและบาร์เซโลนานะครับวันนี้ผมตามประเด็นของบรูโน่นะตั้งแต่สรุปข่าวการย้ายทีมตั้งแต่ช่วงเช้านะครับก็ลองกลับไปดูรายละเอียดแล้วกันนะครับผมพูดหลายๆดีลนะรวมอยู่ในนั้นนะครับรวมถึงการขยายสัญญาฉบับใหม่ของพอล พ็อกบานะครับซึ่งจะหมดในปี 2022 นะครับแล้วก็ค่ำคืนนี้นะครับความพร้อมล่าสุดนะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยจะออกไปเยือนนิวคาสเซิลผมบอกได้เลยนะนิวคาสเซิลนี่เขาเตรียมแบบทีมแบบเต็มที่มากนะครับ เรามาดูรายละเอียดของข่าวนะครับสรุปข่าวสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกันช่วงเย็นวันนี้นะครับ ข่าวที่1นะครับผมเริ่มต้นด้วยโปรแกรมการแข่งขันฟุตบอลพรีเมียร์ลีกก่อนนะครับในค่ำคืนนี้นะครับจะเป็นนัดที่5จาก38นัดนะครับเริ่มต้นจากเอเวอร์ตันเจอกับลิเวอร์พูลนะครับ 18:30 น.นะครับและตามด้วยเชลซีกับเซาท์แฮมป์ตัน 3 ทุ่มนะครับ แมนซิตี้กับอาร์เซนอลนะครับบิ๊กแมตช์นะครับเหมือนกันนะครับ 23:30 น.นะครับแล้วก็ปิดท้ายด้วยนิวคาสเซิลกับแมนยูนะครับตี 2วันนี้บอล4คู่เนี่ยโอ้โหน่าดูทุกคู่เลยครับแล้วก็เรื่องราวสำคัญในวันนี้นะผมยังคงตามนะครับรายละเอียดล่าสุดนะครับที่ 11 ผู้เล่นตัวจริงนะครับประเด็นของ 11 ผู้เล่นตัวจริงของ Manchester United ในวันนี้เนี่ยต้องพูดถึงนะครับเพราะว่าทีมมีการเปลี่ยนแปลงนะครับนักเตะหลายๆคนเนี่ยกลับมาจากเกมทีมชาตินะครับไม่ว่าจะเป็นอเล็กเทเลสนะครับแฮร์รี่แม็กควายก็เหมือนกันนะครับก็ต้องเช็คความฟิตนะเหมือนมีข่าวว่าแม็กควายมีปัญหาการบาดเจ็บอยู่นะครับแต่ โซชาต้องได้ให้ลงนะครับเพราะว่าอะไรอ่ะเพราะต้องการเกมรับที่แข็งแกร่งนะครับเซนเตอร์แบ็กในวันนี้นะครับอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงนะครับ ต้องรอดูกันนะนาทีสุดท้ายเลยแหละมีข่าวว่าแม็กโทมิเน่เนี่ยอาจจะถูกส่งมาจับคู่กับแฮร์รี่แม็กควายนะครับฟังหูไว้หูก่อนนะครับจริงๆต้องเป็นเลดี้เลิฟอะแต่อาจจะมีเหตุผลในการเปลี่ยนแปลง แบ็กซ้ายอย่างลุคชอเนี่ยอาจจะเป็นอเล็กเทเลสลงไปเลยนะครับแล้วก็เพลย์เมเกอร์อย่างแดนนี่ฟันเดเบกนะครับ อาจจะได้ลงสนามเลยนะครับก็เดี๋ยวเราดูนะครับตามนี้หรือเปล่านะครับเอาภาพขึ้นให้ดูแล้วเนาะผู้รักษาประตูเนี่ย ตามสื่อบอกว่าอาจจะเป็นดีนแฮนเดอร์สันนะครับอันนี้ก็ต้องเช็คตอนท้าย เซนเตอร์เป็นแม็กควายกับแม็กโทมิเน่แบ็กขวาบิซาก้าแบ็กซ้ายเป็นอเล็กเทเลสนะครับ มิดฟิลด์โฮลดิ้งบอลเนี่ยเป็นเนมันยามาติชนะครับคู่กลางเป็นพ็อกบากับบูโน่ให้แดนนี่ฟันเดเบกเป็นเพลย์เมเกอร์อย่างเงี้ยน่าดูหน่อยนะครับแล้วก็เป็นแรดฟอร์ดกับกรีนวูดจับคู่เป็น2กองหน้านะครับถ้าจัดทีมลักษณะอย่างนี้นะผมเชื่อว่า Manchester United เองเนี่ย ไม่มีคู่เซนเตอร์แบบมืออาชีพอะแม็กโทมิเน่เนี่ยผมว่ายังไม่แก่งพอนะอาจจะมีปัญหาก็ได้นะครับก็ประมาณนี้นะครับนี่คือ 11 ผู้เล่นตัวจริงของ Manchester United ล่าสุดนะครับที่คาดว่าจะลงสนามนะครับ เรามาต่อกันที่ อาการบาดเจ็บต้องตามกันนิดนึงนะ ข่าวเมื่อกี้ผมพูดไปว่าเฮนรี่แม็กควายมีปัญหาการบาดเจ็บนะครับแต่ว่า วันนี้จะต้องส่งลงสนามนะครับเพราะว่ามันไม่มีใครแล้วอะล่าสุดนะครับโอเลกุนนาร์โซชาเนี่ยไม่พ้นนะครับที่จะต้องเข็นแม็กควายลงสนามนะครับส่วนเอดิสันคาวานี่นี่แน่นอนครับเขาก็อยู่ในช่วงของการกักตัวนะครับบรูโน่เฟอร์นันเดส ในเกมที่โรนัลโดเล่นให้กับทีมชาติโปรตุเกสอะเฟอร์นันเดสก็อยู่นะครับแต่ปรากฏว่า ไฟเขียวครับ ตรวจแล้วไม่พบโควิดนะครับ ก็เป็นเรื่องที่ดีของบรูโน่เนาะแต่ว่าบรูโน่เนี่ยไปมีโฟกัสในข่าวอื่นนะครับส่วนนิวคาสเซิลเองเนี่ยมาติน ดูบราฟกานะครับก็มีปัญหาการบาดเจ็บนะครับแล้วก็ไม่ได้ลงสนามในเดือนธันวาคมนี้ทั้งหมดนะครับแต่ที่แน่ๆเนี่ยอเล็กซ์แม็กซิมินนะครับอเลนเซนแม็กซิมินนะครับคนที่ยิงประตูแบบดีที่สุดของนิวคาสเซิลเนี่ยแล้วก็คอลัมวิลสันนะครับอันนี้น่าจะได้ลงสนามนะครับเพราะว่า คือกลับมาฟิตอยู่แล้วนะครับแล้วก็ส่วนคนอื่นๆนะครับ แมตตี้ลองสตาฟเนี่ยก็ปัญหาการบาดเจ็บเนาะไม่น่าจะฟิตทันรวมถึงเดอะไวท์เกลและแมตต์ริชชี่นะครับก็รอดูกันนะครับเดี๋ยวรอ line up 11 ผู้เล่นตัวจริง แมนยูกับนิวคาสเซิลแข่งขันกันในเวลาประมาณ 2:00 นนะครับนี่คือข้อมูลล่าสุดนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของ นักเตะดาวรุ่งนะครับที่เซ็นสัญญามาเนี่ย วันนี้พูดถึงนะครับฟาคุนโดพาลิสตี้นะครับพาลิสตี้เนี่ยตอนนี้เองนะครับมีข่าวว่าโอริกุนาโซชานะครับอาจจะบอกเป็นในๆให้กับแฟนๆบ้างแล้วนะว่าเขาอาจจะส่งพาลิสตี้นะครับลงสนามในค่ำคืนนี้เลยนะครับตามรายงานนะครับว่าพาลิสตี้วัย 18 ปีนะครับมาอยู่กับแมนยูในช่วงตลาดนักเตะปิดล่าสุดเนี่ยจ่ายเงินไปทั้งหมด 7.65 ล้านปอนด์นะครับ ดีโก้ฟอรันเนี่ยการันตีนะครับว่าเด็กคนนี้เนี่ยสุดแจ่มนะครับก็ต้องรอดูกันนะว่าค่ำคืนนี้เนี่ยจะได้รับโอกาสในการลงสนามจริงหรือเปล่านะครับโซชาคาดไว้ว่าพาริสตี้นะครับในค่ำคืนนี้จะให้เปิดตัวในเกมที่เจอกับนิวคาสเซิลไปเลยนะครับมันก็เป็นบทพิสูจน์นะว่า เมื่อนักเตะที่เซ็นสัญญามาแล้วจะได้รับโอกาสลงสนามหรือไม่นะครับเพื่อให้เขาเนี่ยเติบโตสะสมประสบการณ์กลายเป็นผู้เล่นชั้นยอดนะครับก็ตอนนี้เองเนี่ยเราแน่ใจว่านะครับเขาเป็นหนึ่งในอนาคตที่สดใสของ Manchester United อยู่นะครับสถานการณ์บางอย่างเนี่ยต้องดูที่สนามซ้อมด้วยและโอกาสในการลงสนามจริงนะครับโอเลกุนาโซชาเนี่ยเสี่ยงนะ ถ้าเกิดลงไปสนามแล้วเกิดเกมมันเปลี่ยนอะนิวคาสเซิลเกิดมายำใหญ่ขึ้นมาเนี่ยงานจะเข้าโซชานะเพราะว่าในแมตช์นี้นะครับมีผลต่ออนาคตของโซชาด้วยเช่นกันนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของบรูโน่ เฟอร์นันเดสกันนะครับเป็นประเด็นใหญ่ในวันนี้เลยก็ว่าได้นะครับสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับกำลังเจอปัญหา เพราะว่ามันมีข่าวในวันนี้เนี่ยตามรายงานนะครับว่าทั้งมาดริดและบาร์เซโลนาเนี่ย ต้องการเซ็นสัญญากับบรูโน่ เฟอร์นันเดสครับ เฟอร์นันเดสเองเนี่ยยิงไปแล้ว24ประตูจากการลงสนาม26นัดในทุกรายการ สถิติย้อนหลังนะครับและฟอร์มของเขาในตอนนี้เองเนี่ย ใครก็อยากได้นะครับโดยเฉพาะสโมสรเรอัลมาดริดและบาร์เซโลนาทั้ง2ทีมเลยนะทีนี้เนี่ยเฟอร์นันเดสเองเนี่ยได้ออกมาให้สัมภาษณ์กับสื่อนะครับได้ตอบโจทย์ไปหมดแล้วนะในเรื่องราวของทีมสปิริตต่างๆนะครับต้องไปรวมกันเป็นหนึ่งเดียวที่จะต้องทำงานกันต่อไปนะครับส่วนความสัมพันธ์กับโซชาเนี่ยก็ยืนยันกันแล้วไม่มีปัญหากันนะครับและโซชาเองก็เป็นคนบอกในบทสัมภาษณ์ล่าสุดนะครับก่อนเกมการแข่งขันแล้วครับว่าทุกคนเนี่ยจะต้องมาทำงานของตัวเองนะครับถึงแม้ว่าสถานการณ์ของเราเนี่ยมันจะยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่ก็ตามนะครับก็อย่างนึงเนี่ยเสียงเรียกร้องของโซชากับบรูโน่ เฟอร์นันเดสเนี่ยเป็นที่ชัดเจนนะครับว่าตอนนี้เนี่ยเขาไม่ได้มีปัญหาอะไรกันนะครับต่างคนต่างทำหน้าที่กันไปนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของวิดีโอการฝึกซ้อมนะครับผมแปะ Twitter ไว้นะและท่านก็ไปพิมพ์ใน Twitter นิดนึงนะครับเราจะเห็นจังหวะที่พอพ็อกบานะครับ แตะบอลลอดขามาคัตแรดฟอร์ดคือถ้าเราดูจากคลิปนี้ เราจะสังเกตได้ว่า นักเตะของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยมีสมาธิในการฝึกซ้อมและเป็นบรรยากาศการฝึกซ้อมที่สนุกนะครับแรดฟอร์ดเนี่ย ก็หัวเราะนะโดนพ็อกบาเนี่ยแตะลอดขาไปนะครับทีนี้เนี่ยประเด็นสำคัญมันอยู่ที่ว่าวันนี้พ็อกบาเนี่ยเขาขยายสัญญาครับเขาก็มีความสุขนะครับน่าจะเป็นการขยายสัญญาที่มีเงินเพิ่มแต่เราไม่ทราบตัวเลขนะครับรู้แค่ว่าเพิ่ม1ปีนะครับก็ตามนี้นะครับได้เห็นบรรยากาศการฝึกซ้อมอย่างนี้เนี่ยแจ่มนะครับสำหรับแมนยูนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของผู้จัดการทีมของสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกันนะครับ โซชาเนี่ยเราต้องให้เกียรติเขานะเพราะเขายังทำงานอยู่นะครับแต่สำนักข่าวต่างประเทศในวันนี้นะครับจะต่างจากเราตรงที่ว่า แฟนๆ MANCHESTER UNITED นะครับค่อนข้างที่จะเชื่อมั่นว่าพอช โปเชตติโน่นะครับจะมีโอกาสในการที่จะมาคุมสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมากที่สุดนะครับตามรายงานจากสื่อต่างประเทศนะครับว่า ในแมตช์การแข่งขันที่เจอกับนิวคาสเซิลในวันนี้นะครับถ้าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเองเนี่ยเก็บ3แต้มนะในสื่อเขาว่าคาดการไว้นะครับว่าแมนยูจะบุกมาเอาชนะได้2-1แต่ถ้าผลมันกลับกันขึ้นมาเนี่ยไม่ว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดผมใช้คำว่าไม่มีแต้มดีกว่าเนาะเพราะว่าสกอร์เนี่ยมันก็รู้อยู่แล้วว่าไม่มีแต้มคืออะไรอะนะครับก็เหตุผลสำคัญนะครับตามรายงานจาก The Daily Record นะครับได้มีการคาดการณ์กันไว้นะครับว่า นอกจากพอชแล้วเนี่ยยังมีกุนซืออีกหนึ่งกุนซือนะครับที่เป็นกุนซือที่มากประสบการณ์จริงๆนะครับเขาคนนั้นก็คือหลุยส์แคมโปสนะครับของสโมสรลิวส์นะครับซึ่งทำสโมสรลิวส์เนี่ยได้แจ่มมากๆเลยนะครับแล้วก็สามารถพัฒนาระบบเยาวชนได้อย่างยอดเยี่ยมหลุยส์แคมโปสครับก็เป็นคนหนึ่งในคนที่พัฒนาคีเลียนเอ็มบัปเป้ด้วยเช่นกันนะครับก็เป็นอีกหนึ่งตัวเต็งนะที่จะมาคุม Manchester United ในอนาคตในกรณีที่โอเลกุนนาร์โซชาโดนไล่ออกนะครับก็ต้องติดตามมันต่อไปนะครับ ตัวที่ผมอ่านข่าวมานะที่ผมจำได้ก็คือ1มาเซโลเบียซ่าของลีสนะครับ2พอชนี่เต็งจ๋า3หลุยส์แคมโปสครับ4ก็จะเป็นอาริกี้นะครับแต่ว่าที่ผมพูดมาทั้งหมดนะ ยังไม่มีทางชัดเจนหรอกจนกว่าจะปลดโซชาออกไปนะครับก็ประมาณนี้นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของอเล็กเทเลสกันนะครับวันนี้เขาเดินทางกลับมาจากเกมการแข่งขันทีมชาตินะครับวันนี้กลับมาเนี่ยมีการคาดการณ์กันไว้นะครับว่าสโมสร Manchester United เนี่ยอาจจะส่งอเล็กเทเลสเนี่ย ลงสนามในค่ำคืนนี้ไปเลยนะครับและอเล็กเทเลสเองเนี่ยก็เดินทางไปกับทีมด้วยนะทั้งแม็กควายและอเล็กเทเลสนะครับก็จะไปเยือนนิวคาสเซิลนี่แหละนะครับก็จริงๆแม็กควายเนี่ยผมบอกไปแล้วนะว่ามีการบาดเจ็บอยู่บ้างนะแต่ว่ากองหลังไม่มีอ่ะต้องเข็นลงส่วนอเล็กเทเลสเองเนี่ยยังเจอหน้าเพื่อนร่วมทีมยังไม่ครบเลยแล้วซ้อมก็ไม่ได้ซ้อมนะครับก็ต้องไปเล่นถ้าได้ลงจริงนะก็ต้องวัดกันไปเลยนะครับสำหรับโซชานะครับก็ประมาณนี้นะครับอเล็กเทเลสกับแม็กควายเนี่ยมีโอกาสลงสนามนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของสโมสรปารีสแซงต์แชร์แมงนะครับคือมันมีเกมการแข่งขันที่ปารีสจะต้องเจอกับ Manchester United นะครับทีนี้เนี่ยถ้ากลับไปดูสรุปข่าว Manchester United ในคลิปที่แล้วนะครับผมจะพูดละเอียดมากเลยแต่ผมอัปเดตข้อมูลในวันนี้นะครับว่านักเตะที่ลงสนามนะครับในค่ำคืนนี้เนี่ยให้กับปารีสแซงต์แชร์แมงได้ก็จะมีไปตามภาพนะครับ คนหลักๆเนี่ยก็จะเป็นคีเลียนเอ็มบัปเป้เท่านั้นแหละนะครับคนที่เหลือเนี่ยก็จะเป็นตัวสำรองที่ถูกดันขึ้นมาเอาตรงๆนะครับสโมสรปารีสแซงต์แชร์แมงในเวลานี้มีนักเตะอยู่แค่ 13 ถึง 15 คนแค่นั้นเองนะครับคือไม่มีมากกว่านี้แล้วล่ะเพราะทุกคนบาดเจ็บและติดโควิดนะครับ เรามาต่อกันที่ เรื่องราวของพอล พ็อกบากันนะครับก็สโมสร Manchester United เนี่ยใช้สิทธิ์ในการขยายสัญญากับพอล พ็อกบาไปแล้วนะครับการขยายสัญญากับพอล พ็อกบาเนี่ยจะหมดลงในเดือนมิถุนายนปี 2022 ผมบอกจุดหมายปลายทางของพ็อกบาไปแล้วนะไอปีนี้แหละ 2022 เนี่ย 2021 เนี่ยเขาก็เริ่มเซ็นสัญญากันล่วงหน้าแล้วถ้าใครไม่เซ็นเนี่ยก็จะเสียเงินไปคือจะไม่คือถูกปล่อยไปฟรีๆอ่ะนักเตะคนนั้นสโมสรจะไม่ได้อะไรเลยส่วนใหญ่เขาถึงขายกันนะครับฉะนั้นนะครับการที่ Manchester United เนี่ยใช้สิทธิ์เนี้ยนั่นก็หมายความว่าเขากันมาดริดเซ็นในปีนี้นั่นเองนะครับก็นั่นก็หมายความว่านะการเจรจาที่จะไปอยู่กับเรอัลมาดริดเองเนี่ยต้องมีเงินที่เพิ่มมากกว่าเดิมเพราะว่าเขาขยายสัญญานะครับก็ประมาณนี้นะครับเรื่องราวของพ็อกบาเนี่ยจะต้อง ดูกันต่อไปนะครับเพราะมีโอกาสหลายแบบมากนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของดาวรุ่งนะครับกองหลังดาวรุ่งของแมนยูนะครับวันนี้ดิชอนเบอร์นาร์ดคือใครนะครับเป็นนักฟุตบอลนะครับของ Manchester United นะครับที่ถูกปล่อยให้สโมสรซัลฟอร์ดซิตี้ยืมตัวไปนะครับซัลฟอร์ดซิตี้อยู่ลีก2นะครับเขายืมตัวเซนเตอร์แบ็กคนนี้ของแมนยูไปซึ่งอายุ 20 ปีนะครับเบอร์นาร์ดเนี่ยก็ถือว่าเป็นโอกาสสำคัญเลยที่เบอร์นาร์ดจะได้ลงสนามอย่างสม่ำเสมอนะครับสโมสร Manchester United นี่ตั้งใจส่งไปเลยนะครับแล้วก็เด็กคนนี้ก็จะมีโอกาสมากขึ้นในการลงสนามและจะกลายเป็นกำลังสำคัญในอนาคตให้กับ Manchester United ได้นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของอิสมาลาซากันนะครับเรื่องราวของซาเนี่ย ผมต้องบอกเรื่องเบื้องหลังนะว่าแท้จริงแล้วนะครับสโมสรวัตฟอร์ดนะครับได้เปิดเผยข้อมูลมานะครับว่า อิสมาลาซาเนี่ยดีลในการฉีกสัญญานะครับมีจริงอยู่ที่45ล้านปอนด์ปรากฏว่าสโมสร Manchester United นะครับได้รับข้อเสนอนะครับจากคริสตัลพาเลซแค่25ล้านปอนด์และ Manchester United แค่ประมาณ25ล้านปอนด์แค่นั้นเองทั้ง2สโมสรยื่นแค่นี้นะครับก็เลยเป็นที่มาที่ไปของ ที่เขาไม่ขายครับจริงๆฉีกสัญญาเนี่ย45ล้านปอนด์เนี่ยก็จบไปแล้วนะครับทีนี้เนี่ยก็ต้องมารอดูกันเนาะว่าตลาดเดือนมกราคมเนี่ย จะเกิดเหตุการณ์นี้อีกหรือไม่นะครับคือการฉีกสัญญาไปเลยนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของเจสซี่ลินการ์ดกันนะครับวันนี้เขาก็เลี้ยงลูกนะครับเลี้ยงลูกแล้วก็เผยภาพคลิปน่ารักน่ารักกับลูกสาวของเขานะครับและไม่ใช่ครับเจสซี่ลินการ์ดเองเนี่ยก็มีปัญหาของเขาเนาะแต่เขาก็มีธุรกิจที่สร้างรายได้ให้กับเขานะครับเยอะมากก็จริงๆครับตัวของเจสซี่ลินการ์ดเนี่ยก็มีความสุขนะครับผมแปะอินสตาแกรมเขาไว้ท่านก็ลองพิมพ์ในอินสตาแกรมว่าเจสซี่ลินการ์ดก็จะเห็นคลิปน่ารักน่ารักนี้นะครับก็ประมาณนี้นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของเจดอนซันโชกันบ้างนะครับพูดนิดเดียวพอว่าดอร์ทมุนด์ไม่เปิดการเจรจากับทีมไหนเลยในเดือนมกราคมนี้แน่นอนนะครับก็เอาสั้นๆพอเนาะเพราะว่าเขาบอกแล้วว่าจะไม่ขายใครในช่วงตลาดเดือนมกราคมนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของ การเซ็นสัญญา คือผมต้องขอบคุณข้อมูลจากสำนักข่าวต่างประเทศนะครับที่ทำข้อมูลให้มันเห็นเป็นตัวเลขจริงๆและเงินจริงๆนะครับการเซ็นสัญญาที่ผิดพลาดนะครับตั้งแต่ท่านเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันเนี่ยมันก็มีแต่ความสำเร็จของเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันเนี่ยท่วมท้นเหนือกว่าข้อผิดพลาดนะครับคือทุกคนทำงานมันต้องมีข้อผิดพลาดมันถึงจะมีประสบการณ์นะครับมูลค่าในการเซ็นสัญญานะครับที่ผิดพลาดของ Manchester United นะครับดีลก็จะปรากฏไปตามนี้ ลูคาคูแองเกลดิมาเรียเฟร็ด มาคิตยานนะครับมอร์แกนเชเดเลงนะครับเมฟิสเดปายมาคอสโซโฮเดลี่บินนะครับมาเตโอเดเมียนบาสเตียนสวายไซเกอร์นะครับแล้วก็ลาดาเบลฟาวเกาอเล็กซิสซานเชสหนักสุดเลยนะครับก็ถือว่านะ ที่เซ็นสัญญามาเนี่ยคนที่คว้าแชมป์มากๆก็จะมีมอร์คอสโซโฮกับเดลบินเนี่ยแล้วก็เดเมียนแล้วก็บาสเซียชวายสไตเกอร์1ครั้ง มาคิตายาน1ครั้งแล้วก็มอร์แกนเชเรแรง1ครั้งที่เหลือเนี่ยก็ไม่เคยได้ถ้วยรางวัลเลยนะครับทีนี้เงินที่ใช้จ่ายไปนะครับสูงถึง323ล้านปอนด์323.7 ล้านปอนด์นะครับก็ประมาณนี้นะครับมันเป็นข้อมูลแค่ฟังหูไว้หูกับประดับความรู้นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของ วันนี้ดีโก้ฟอรันมามีข่าวเฉยเลยเนาะอ๋อเขาพูดถึงเรื่องเอดิสันคาวานี่ ดีโก้ฟอรันนะครับได้พูดถึงเพื่อนร่วมทีมชาตินะครับตอนนี้เขาคนละเล่นกันคนละในยุคสมัยเนาะแต่เขาบอกว่านะครับการที่แมนยูเซ็นสัญญากับเอดิสันคาวานี่เนี่ยฟอรันมองว่านะครับก็เหมือนกับการเซ็นสัญญากับซาลาตันนั่นแหละนะครับแต่ผมว่าไม่เหมือนนะเพราะว่าคนละคนกันไง คาวานี่อาจจะทำผลงานได้ดีกว่าหรือแย่กว่าซาลาตันก็เป็นได้นะครับทีนี้เนี่ยฟอรันได้พูดนะครับว่าเขาเอาตัวเลขมาวัดกันเลย คาวานี่ยิงไป341ประตูจากการลงสนาม556นัด ถือว่าสุดยอดนะครับแต่ในทางกลับกันเนี่ยซาลาตันเนี่ยยิงประตูได้น้อยกว่า แต่เขาเป็น key man อะพอเข้าใจใช่ไหมครับทีนี้การที่แมนยูมีคาวานี่เนี่ยหลายๆสื่อก็เชื่อว่านะ คาวานี่ถ้า หยุดจากการกักตัวโควิดแล้วเนี่ยก็ถ้ามีความฟิตในระดับเดิมอะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะน่ากลัวในตำแหน่งแดนหน้านะครับคาวานี่เองเนี่ยก็เชื่อว่าได้รับรายได้อยู่ประมาณ 200,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ประมาณนะครับประมาณนี้ก็ต้องรอดูกันเนาะรอเขาผ่านการ กักตัวก่อนนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของ ไม่เอาแล้วเนาะเรื่องแฮร์รี่แม็กควายนะเพราะเราคุยกันไปแล้วนะครับคอลัมวิลสันนะครับวันนี้นะครับเกมการแข่งขันที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะไปเยือนนิวคาสเซิลเนี่ย คอลัมวิลสันนะครับถูกเป็นประเด็นให้พูดถึงนะครับว่าวันนี้คอลัมวิลสันนี่แหละจะเป็นคนที่กดดันกองหลังแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับและมันจะมีผลต่อ ถ้าแมนยูไม่มีแต้ม มีผลต่ออนาคตของโอเลกุนนาร์โซชา คือเขามองว่านะครับสตีฟ บรูซเนี่ยไม่กดดันเลยแต่สตีฟ บรูซเนี่ยจะโถมความกดดันเนี่ยโจมตีใส่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอย่างรวดเร็วนะครับซึ่งจริงๆอ่ะ มันก็เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นได้นะเขาเรียกว่าบอลในบ้านได้ใจอ่ะและการเล่นในบ้านของนิวคาสเซิลเองเนี่ยไม่มีกองเชียร์ก็จริงอยู่แต่การเล่นในบ้านของเขาเนี่ยโอ้โหเขาวิ่งกันแบบจริงๆจังๆนะครับก็ตามนี้นะครับในสื่อคาดไว้ว่าคอลัมวิลสันน่ะจะเป็นคนก่อปัญหาสำคัญให้กับกองหลังของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้นะครับก็ประมาณนี้นะครับ เป็นไงบ้างครับสรุปข่าวสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในช่วงเย็นวันนี้นะครับก็จัดอัปเดตรายละเอียดล่วงหน้าให้กับแฟนๆแมนยูนะครับ สื่อต่างประเทศนะครับคาดการไว้ว่านะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะบุกไปเอาชนะนิวคาสเซิลได้2-1นะครับส่วนเรื่องราวของบรูโน่ เฟอร์นันเดสครับยังคงเป็นประเด็นตลอดทั้งซัมเมอร์นี้แน่นอนนะครับว่าถ้าแยกใจอย่างเรอัลมาดริดและบาร์เซโลนาขยับเงินนะครับผมเชื่อว่านะ มาดริดจะเซ็นสัญญาใครเนี่ยยากที่จะไปเซ็นจริงๆนะครับแต่ว่าฟังหูไว้หูก่อนข่าวบรูโน่กับบาร์เซโลนาเนี่ยนะครับแล้วก็เรอัลมาดริดด้วยนะครับ ส่วนการนักเตะคนอื่นๆเนี่ยผมเชื่อว่านะเขาต้องมีผู้อำนวยการฝ่ายกีฬาถ้ายังเซ็นสัญญาแบบอย่างนี้อยู่เนี่ยผมเชื่อว่าใครมาเป็นโค้ชก็ตามทีเถอะ ใครก็ปวดหัวนะครับวันนี้โค้ชใหม่นะที่เป็นตัวเต็งอีกหนึ่งคนคือใครนะครับก็คือหลุยส์แคมโปสนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับ คลิปนี้ช่องเจนวิทย์ สุวรรณประสิทธิ์ลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ สวัสดีครับ